พอดีเนาะ
โอ้ยเหลือไปฮะ โอเคก่อนปลา
ให้ถือ นะอย่ายก
กล้วยครับกล้วย
ก็ปลา
สวยงามนะคะ
สั่ง
กล้วยปลูกเอง
แม่เอาหกสั่งแล้วแม่
เออสั่งเหรอ
ไอ้ประกอดโอเค ถ้าไปประจาบอกบันโพอีก
สวยงามนะคะหวีละ20
กล้วยน้ำว้า
ตัวอจิไทยละตายนี่ยายก็พาบักบุก
จอดเม็ดแน่เฮ้ยอ๋อ เจ็บเจ๊ไอ้ตัดบ่ค่อยรอดในเจ็ดแน่ฟัง
พา
หมดตลาด
สามเครือ10 สามเครือ15 16หวี
โอ้ในคันอีดิงนะไอ้คุณแม่น้องเมาคุณแม่ไอ้เด็กคุณแม่
ไหน
ที่ว่าคุยสับอี ที่ว่าคุยสับคุณแม่
นะขณะซิมบุญเดี๋ยวมาให้ใจบุญแต่เราดองบุญมาให้ปตาต่อไป
อ๋อ
เราไปทำบุญเราเนาะไว้
คือ
ลงเรือกฐินอีกเนาะ
ของไหน
จะกินอดอกเลยหอมอ่อนมาแน่ซิมตอนซิมบุญแล้วเปียกซิมเด็กแหน่เปียกเวลาไหน
ของไอ้
ไม่ออกแล้วทีนี้
รักษาแหละ
เดี๋ยวจะปลูกใหม่แล้ว เดี๋ยวจะปลูกอีกสองแถว
สวยงาม
จ้ะอันนี้
ให้เจาะตื้นเบื่อเที่ยวด้วยเนี่ยกินเจาะตื้น
จะเปลี่ยนโดยโอ้ยอ๋อคุณนะ
มันได้กินไวดีนะ ที่แม่นะปลูกยังไม่ถึงปีเลยได้กล้วยกินแล้วเนาะ
อันนี้ก็เตาพลังไปนะ
พอแล้ววะ3 นาทีตู้จึง
มังบูชาเลือดชามมา
ทีเดี๋ยว ต้องอันนี้อีกต้องตัดอีก
มังหุ่นบนใกล้ออก
อ่ะ จะถ่ายมั้ง
ตายหมด
ถ่ายกล้วยให้ยิงเละ ให้ยิงเจ็ดหรอกนะไอ้เปียแกะให้ก่อน
นี่จิตทางแน่เด้อในจิตอันแน่จีเลยละเด้อจิต โอ้จิตทางแน่กับพื้นนี่จิตทางแน่นี่
เจดะใส่ รถไถเดาะเลยโอรถเข็น มันก็สวยงามดีนี่ ปลูกกล้วยได้สวยมาก
แน่แน่แน่จิตทางแน่เด้อแน่ใหญ่คือแน่จิตทางแน่แล้วก็คือหน่อยจิตทางแน่คือ จิตทางแน่ตื่นเป็ดจิตทางแน่
ดอกพอปิดแล้วมา ปิดก่อนเดี๋ยวค่อยอัดใหม่เดี๋ยวลา นี่ค่อยอัดใหม่วันนักเรียนเชื่อเปื้อ
เออ
มันได้3 นาทีก่อน
กล้วยครับกล้วยกล้วยผมปลูกเองนะครับ
สมาไม่เหมือนเนาะเหมือน
อันนี้มาอบต
นี่พันเนี่ย
อันแนว
เปลือกบาง
พัน
ตัวนี้
เนี่ยเปลือกบาง
ตัวนี้ของตัวเนี้ย
นี่พันเนี่ย
ตัวนี้มันเกิดเม็ดมั้งน่าจะมีเม็ดนะเดี๋ยวนี้
นี่ตอนนั้นนะ
เม็ดเล็ก
แต่เปลือกในไก่จ่าสะเกียบกับปลอก
เม็ดเล็กเม็ดเล็กไม่ให้กล้วยเม็ดใหญ่
นี่ปลอก